อ่าโอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผม BOTGamer นะครับผม อ่าซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีนะครับผม อ่าอย่างเช่นนะครับผมทะลุแมปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็กลับไปไม่ได้นะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับ โอเควิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับผมอย่างเช่น ฆ่าตัวตายนะครับผมแล้วก็ บางคนก็เล่นมอดนะครับผมก็อมตะแบบนี้นะครับผม อ่า แล้วก็บางคนก็ <laughs> เออนั่นแหละนะครับผมก็ไม่อยากฆ่าตัวตายเนาะ ก็ผมก็มีวิธีนะผมก็มาใช้สคริปต์ วี ไอ พี นะผมตัวนี้จะมีโหมดวาร์ปนะครับผมอ่าโอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะผม อ่า ทีนี้ก็กดไปที่ อ่าสคริปต์ วี ไอ พี ของผมนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมทักมาได้นะผม ราคาไม่แพงนะครับผมคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมอย่างเช่นมันทำได้หลายอย่างนะครับผม อ่า โอเคเราจะมาที่โหมดวาร์ปนะครับผม วาร์ปใน map ก่อนนะครับ เราจะไปจะเสาแดงไปอยู่ที่เสาแดงก่อน ไปกันเลยนะครับผม ปึ๊บ เห็นไหม แค่นี้ก็หมดปัญหาวิธีทะลุ map แล้วนะผมก็ง่ายๆนะผม เห็นไหม God Mode ก็ใช้ไม่ได้ ต้องฆ่าตัวตายก่อนมั้งเนี่ยนะครับ เออใช่ต้องฆ่าตัวตายก่อนนะครับ วิธีก็อย่างเช่นนะครับผมใครที่เป็นอมตะนะครับผมผมมีวิธีให้นะครับ มีวิธีแก้นะครับผมโอเคนะครับผมเอ้ย ก่อนทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ใครสนใจเซฟ ไอ ดี นะครับผมก็ทักมาได้แล้วก็สคริปต์ วี ไอ พี นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามคอนเทนต์ใหม่นะครับผมสำหรับ อาร์ พี ซี นะครับผม อ่าใครชอบให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อ่ากลับมาที่ตัวนี้ก่อนนะครับผม เราต้องมาทำให้มันเป็นไม่อมตะก่อนเราถึงจะฆ่าตัวตายได้นะครับผม ทีนี้เราก็ มาหาค่า สี่สิบ ล้านนะครับผมค่า เอ็กซ์ พี ของตัวละครของเรานะครับ อ่ากดค้นหาไปนะครับใช้ fraud นะครับผม โอเครอสักครู่นะครับ วิธีนี้ก็คือวิธีง่ายที่สุดแล้วนะครับผม เพราะว่ามันติดบั๊กนะครับผมเราจะออกไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมนั่นเป็นวิธีกันนะครับผมก็คือวิธี save นะครับผมไว้ช่องมันมีสามช่องเลยไหมช่อง save เอ้ยช่อง <laughs> ช่องที่เรา save ไว้นะครับผมมีสามช่องนะครับ ให้ทุกคนก่อนที่จะลงดันหรือว่าลงถ้ำนะครับผมกลัวมันตก map นะครับ ให้ทุกคนมา save ไว้ช่องหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงนะ เวลาตกในถ้ำเราก็สามารถกด resave ขึ้นมาเล่นเริ่มต้นใหม่ได้นะครับผมถ้าใครไม่ save นี่จบเลยนะครับ โอเค กลับมาที่ตัวนี้ก่อนนะครับผมก็ตัวนี้เลยนะครับ อ่าตัวอื่นลบทิ้งไปเลยนะครับ โอเคกดค้างไว้ครับ มาที่เครื่องคำนวณนะครับอ่าแล้วก็ไปที่ลบห้า double C นะครับ กดไปที่นะครับ อ่าตัวนี้เลยเห็นไหมมันจะเป็น infinity นะครับผม อ่า เราจะมาดูค่าเลือดนะครับผมตัวนี้ค่าเลือด ให้ทุกคนเปลี่ยนมาเป็น หนึ่งก็ได้นะครับ อ่า โอเคหนึ่งนะครับ save แล้วก็รีเกมนะครับง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากนะครับผมตัวนี้ ใครสนใจเช่าก็ทักมาได้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับมีเป็นรายวันแล้วก็รายอาทิตย์ รายเดือนแล้วก็ถาวรนะครับผม จะร้องอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับผมใครสนใจ save ไอ ดี ก็ทักมาได้นะครับผม อ่า ก็กดเข้าไปที่เกมใหม่นะครับ โอเครอสักครู่นะครับผมจะนานหน่อย ไม่หน่อยละ <laughs> โคตรนานเลยโอเคถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งข้างๆบ้านนี่เลี้ยงเป็ดนะครับ โคตรดังเลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าได้แล้วนะครับผมเลือดเราจะเป็นค่าหนึ่งร้อยนะครับผม โอเค ทีนี้ครับ อ่า แล้วก็ฆ่าตัวตายเลยครับ ยิงบ้องทีเดียวตายปึ้ม ง่ายๆครับผม ก็สุ่มเกิดนะครับไปเกิดที่เสาแดงเลยแล้วกันนะครับ อ่านี่ครับ ซึ่งถามว่าวิธีนี้ God Mode จะเอ้ยไม่ใช่อมตะจะหายไหม ผมว่าหายแน่นอนนะครับ เราต้องมาทำใหม่หมดเลยนะครับ พวกอมตงอมตะนะครับ เห็นไหมมันจะหายหมดเลยนะผม ค่าเลือดจะเป็นปกติ หนึ่งพัน นะครับ โอเค ไปกันเลยครับผม ของตกไหม ดูก่อน อ่า น่าจะตกนิดหน่อย ตกนะครับ ของไอ้นั่นตกนะครับผม โอเค ก็มาดูส่วน God Mode ว่ามันได้หรือยัง ได้เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้นะครับ ผมก็จะมาทำนะครับผม อ่า อมตะคืนนะครับผม ตัวนี้ผมไอ้นั่นนะ ไม่ใช่ของผมนะนะครับ ตัวนี้ผมสอนผมรับแก้นะผม ตัวนี้ผมแก้ให้ลูกค้าอยู่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าไปทำติดบั๊กนะผม ก็แล้วก็ออกไม่ได้นะผม ตัวนี้จะเป็น save ไอ ดี นะครับผม ไม่ใช่ mod นะครับ โอเค ใครมีปัญหาเรื่อง save ไอ ดี ตกบั๊กตกอะไรไม่ตายก็ให้ผมแก้ได้นะผม ผมแก้ได้เฉพาะออฟไลน์เท่านั้นนะครับผม ออนไลน์ผมไม่ทำนะครับ โอเค ทีนี้ก็เราจะมาทำส่วน God Mode กันใหม่นะครับ โอ้ เยอะจังนะครับ โอเคนะครับผม มีมดด้วย อ่ะ เลือดลดไหม เลือดลดนะครับผม ให้เพิ่มเลือดให้เต็มก่อน ทีนี้นะครับผม กลับมาที่ เอฟ จี จี เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ กดไปที่สคริปต์ วี ไอ พี ของผมนะครับ จะมีฟังก์ชันทำให้อมตะอยู่นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ แค่จิ้มนะครับ ใครสนใจก็ทำมาได้นะครับผม เห็นไหม ตัวนี้เปลี่ยน status เป็นอมตะนะครับผม อุ้ย raptor raptor ผมว่าไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน ไอ้ raptor มานี่ มา ตายเถอะนะครับผม โอเค กลับมาที่ เอฟ จี จี เหมือนเดิมนะครับผม โอเค หาใหม่ครับ อย่าลืมทำเลือดให้เต็มก่อนนะครับผม วิธีทำนะ สำหรับคนที่เช่าไปนะผม วิธีดูวิธีได้เลยนะผม ว่าทำประมาณนี้นะครับผม อ่ะ แล้วก็ใส่ค่า เอ็กซ์ พี เข้าไปนะผม เอ็กซ์ พี จะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านนะผม ให้เพิ่มไป สี่สิบ ล้านนะครับ ก็กดตกลงไปนะครับ ตัวนี้ผมก็รับทำให้ลูกค้านะผม ลูกค้าไปทำติดบั๊กนะครับผม ซึ่งผมดูแล้วน่าจะประมาณลงดันหรือเปล่านะครับผม ลงดันแล้วก็ตกบั๊กแล้วก็ว่ายน้ำมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็สุดแมปนะครับ <laughs> แล้วก็เข้าแมปไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผม ผมก็รับจ้างทำนะครับผม เริ่มต้นที่ เอ้ย ไอ้เคดิ ไอ้เค ตายเถอะนะครับผม ผมว่าน่าจะไม่ติดแล้วแหละ ถ้ามันมาต่ออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ออกไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันติดหรือเปล่า ถ้าไม่ติดก็ทำใหม่นะครับ ถ้ามีตัวอะไรมารบกวนก็น่าจะไม่ติดนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับผม ซึ่งสคริปต์ตัวฟรีผมยังไม่ลงให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นของแรนะครับผม ตัวนี้ ผมเลยไม่ลงฟรีให้นะครับ โอเค กด play เหมือนเดิมนะครับ ยุงโคตรเยอะเลย โอ้โอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมทำทำคอนเทนต์ ARK พี ซี ยังไงก็ทักมาได้นะครับผม ผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ถนัดเล่นคอมด้วย นะ <laughs> ครับ ที่สำคัญนะ เล่นเกมผีเมื่อคืนก็โอ้โหโคตรเลย เดินแทบไม่ไปอ่ะ ผมเป็นคนกลัวผีนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคนะ ผมก็ฝากติดตามด้วยนะผม ส่วนเรื่อง mod นะผมใครที่รอ mod ใหม่อยู่นะครับ ผมจะเว้นเป็นอาทิตย์นะผมผมผมจึงจะลง mod ใหม่ให้นะ เพราะว่าถ้าลงเรื่อยๆมันจะไอ้นั่นไง มันจะเฟ้อนะผม เพราะว่าเวอร์ชันยังเป็นเวอร์ชันเดิมอยู่นะครับ โอเค ดูค่าเลือดนะครับ น่าจะเป็น Infinity หมดแล้วนะครับผม นี่ไงนะครับผม โอเค แล้วก็มากดที่ God Mode เพิ่มเลือดนะครับ จากนั้นเราก็เป็น Infinity เหมือนเดิมนะผม เห็นไหมครับ โอเคนะผม ทีนี้เขาบอกว่าให้จับโดโด้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปจับโดโด้กันก่อน แถวนี้มีไหมเอ่ยนะครับ เขาให้ทำโดโด้ยักษ์นะครับผม อยู่ไหน โอเคก็รอสักครู่นะครับผม โดโด้ต้องหาตัวที่ทนทานนิดนึงนะครับ เพราะว่าปืนยาปืนสลบนี่แรง อ่า ตัวนี้ อ่า สี่ร้อยได้อยู่ปั๊บ โอเคครับผม ทีนี้ก็หาเบอร์รี่ เบอร์รี่ เบอร์รี่ ผมชอบ อาร์ พี ซี ตรงที่เกาะเสี้ยวพระจันทร์อ่ะ โอ้โห โคตรสวยนะครับผม ผมไปแล้วผมติดใจเลยว่าจะไปสร้างบ้านอยู่ตรงนั้น <laughs> นะครับผม โคตรสวยเลย บอกเลยครับ อุ้ย เลย แหลกครับ แหลกนิดนึงครับผม แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ อ่ะ ยาสิบห้าอยู่ไหนเอ่ย เอายาสิบห้าไป จะได้ขึ้นเยอะๆ เบอร์รี่น่าจะไม่พอ ต้องหาใหม่ โอเค ผมก็จะมาจับให้ดูนะผม ส่วนขั้นตอนทำโดโดยักษ์ผมจะไม่ ไม่บอกวิธีนะครับ จริงๆผมก็เคยสอนไปแล้วแหละนะครับ แต่ว่ากลัวคลิปยาวไปนะครับ โอเคเรียบร้อยนะผม ทีนี้เราก็ไปที่เสาแดงกันนะครับ ไปทำที่เสาแดงจะง่ายกว่านะครับ จะไม่มีตัวอะไรมารบกวนด้วยนะครับ โอเค กระโดดไปเลย เราไม่ตายอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอ้โห ไม่ตายแม้กระทั่งตกดันนะครับ ปกติเราก็ตายแล้วตกนะครับ แต่นี่ไม่ตายนะครับ อ่ะโอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม แล้วก็อย่าลืมกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม แล้วก็อย่าลืมบอกต่อด้วยนะผม อ่า ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ใครสนใจเซฟ ไอ ดี นะครับผม แล้วก็สคริปต์นะผมก็ทักมาได้นะผม ราคาไม่แพง ราคาเป็นกันเองนะผม โอเค นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ